วันที่ 21 ตุลาครับ บน เขาชนไก่ บนเนินเขาชนไก่ครับ ติดกับ ผาลาด ดูฟังเสียงลมครับ ดูลม ดินที่นี่เป็น ดินดำดี ดินดีมากเลยครับ แต่มันปน หินปูน ครับ ก็ อาการ ที่เหลืองๆนี่ก็คือ มันจะเป็นวิกฤต คือ ได้ แคลเซียม มากกว่าแมกนีเซียม เพราะว่า เขา นู่นครับ เขาชนไก่ อยู่นู่นครับ สาย นู่นครับ ปลายเสา เสาหนึ่งเสาสองนั่นคือเขาชนไก่ แล้วก็ทางซ้าย เป็นภูเขาที่เขาทำโดโลไมต์ครับ โดโลไมต์ก็เป็นหินปูนที่เขามาบดโม่เป็นอาหารเสริมพืช เป็นธาตุอาหารรองครับ ก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมแต่ ที่เขียวก็เขียวครับ ดอกโอเคครับ ทำใส่สเต็ป2ไป ร่วมกับ ปุ๋ยต่างๆของกรรมวิธีของเกษตรกรนะครับ แต่ดอกก็ยังใหญ่ใหญ่โอเคเลยครับ ก็ปกติใช้ สิ่งเกษตรก็จะได้ประมาณ ดอกเหรียญ5ถ้าใช้สเต็ป2เปิดตาดอกและสั่งติด ก็คุณภาพดอกก็ประมาณ เหรียญ10ครับ ก็เนี่ยครับ ว่าติดเรี่ยราดดอกดีก็โอเค นี่ครับลูกติดอย่างนี้ครับ ติดไล่ติดเรียงดอกออก แทบทุกข้อ ติดทุกเถาครับ แต่อันไหนที่ เนี่ยช่วงไหนที่ดินดำเยอะ ต้นก็จะเขียวสมบูรณ์แต่นี่ตัวใส่ปล่อยทางน้ำด้วยนะครับใส่ตัว ธงทองมิสเตอร์กรีนเข้าไป ปกติเขาให้ใส่ก็2ช้อนต่อน้ำ200แล้วก็ปนปุ๋ยไปนะครับ แต่ที่นี่ ขยับไป4ช้อนครับแล้วก็พอหลังจากที่ผมมาดู ก็เบิ้ลขึ้นไปเป็น6ช้อนครับต่อน้ำ200เพื่อให้เกิดการ ช่วย ในกระบวนการการดูดซึม ธาตุอาหารครับ ก็ ช่วยแก้ปัญหาได้มากแล้วก็ นี่ครับติดไล่ติดเรียงไปเลยครับเดี๋ยว ไล่ให้ดูตั้งแต่ตรงนี้นะครับ โอเค ติดนะครับติด ไกลๆติดนะครับติดเรียงไล่เรียงไป เสยขึ้นไปก็ติดหมดครับติดไล่เนี่ยข้างนี้ติดเยอะครับ ติดเยอะติดดกดี นะครับ ก็ถือว่า ลุ้นต่อครับอีกประมาณ ไม่ถึงเดือน ประมาณตีว่าจากนี้ไปอีกสัก30วัน แต่ ตอนนี้ติดก็ประมาณ ถ้ามันใหญ่เนี่ยถือว่าผ่านนะครับแต่ถ้าจะเอาว่าติดกันหรือว่า จะเก็บแบบ เนี่ยครับอาการเดี๋ยวให้ดูไกลๆครับเขียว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 ไปแล้วพอตรงไหนเจอวิกฤตของหินปูนนะครับ จะเกิดอาการนี้และบอกได้ยังไงอาการที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยครับดู ยอดมันจะช็อตๆมันขาวรอนะครับ แต่ดูทางใบครับมันจะเป็นเหลืองๆก่อนหน้านั้นแย่กว่านี้เยอะเลยครับ มันก็เป็นหมดนะครับแต่ว่าเรามีวิธีการแก้ปัญหาครับทำให้มันไปได้ ในฤดูฝนนี่ถ้าที่ดินร่วนอันตรายมาก ที่ดินทรายอันตรายมาก แต่พอเป็นที่ หินลูกรัง หินปูน ทรายเป็นกรวดเยอะๆขี้นกยุง ดีนะครับระบายน้ำดี แต่แก้เป็นเรื่องๆไปนะครับ แก้เป็นช็อตๆไป เนี่ยครับ ตรงนู้นคือตรงนี้ฮะ คือ ที่เราปล่อยตามสายไปได้แก้ปัญหาเรื่องดินทำให้มันกินปุ๋ย แล้วก็ ไม่บล็อกตัวกลางทำให้ปาก ดูดอาหารได้ ตรงนี้ดูครับเป็นทางรถ เราไม่ได้ใช้อะไรช่วยมันเนี่ยครับตรงไหนที่ มีวิกฤตมากก็จะเหลืองแบบนี้ครับ ตรงไหนที่โดนดินเยอะก็จะเขียว เป็นหย่อมๆก็ สามารถ modify ได้ทุกอย่างครับอยู่ที่ ความรู้ครับ ก็ไม่ได้ว่า เก่งซะทุกเรื่องครับต้องลองไปแต่ว่าสิ่งที่เราให้ลองเนี่ย4วัน8วัน12วันนี้รู้เรื่องแล้วครับ นี่ครับดูครับประสิทธิภาพของตัวสเต็ป2ติดมากมายดอกติดก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีฝนนี่คือติดลูก แต่ถ้าจะเอาอีกนี่จริงๆมันเรียงแล้ว นี่ครับตรงนี้ลูกหนึ่งไล่ไปครับ ตรงนู้นลูกหนึ่ง เถาเดียวกันได้2ลูก โหดแล้วครับ ติดอย่างนี้ ถ้าแล้งเลี้ยงไม่ทันเนี่ยติดลูกทอยครับ เนี่ยติดไล่ข้อเลยครับ ข้อนู้นก็ติดข้อนี้ก็ติด ถ้าสาด step 2อีกครั้ง เลี่ยราดนะครับ ถ้ามันแห้ง ดวงดีก็ได้มีด3มีด4มีด2เกินแน่ๆมีด3มีด4อยู่ที่ว่าฟ้าฝนจะเป็นใจไหมจะแห้งให้ไหม ครับ ก็ จบจากนี้ถ้าเขาจะไม่สาด step 2ก็ เอาลูกไว้ลูกนี่ก็ขึ้น step 1ครั้งเว้นครั้งสลับกับอะมิโนสิงเกษตร แล้วก็ใช้ชุดสร้างเนื้อปกติที่เขาเคยใช้กัน ก็ จะดีจะงามครับ นี่ครับดูดอกยังมาอีก อันนี้ ถ้า เชื่อมั่นเราก็ได้แบบนี้แหละครับ ถ้า50-50ก็ได้แบบ50-50ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ